ซูลูบาซิกา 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 เคนเนียสการี อยู่แอฟริกา เคนเนียสการี อยู่แอฟริกา ซูลูเซมบาลู ซูลูบาซิกา ซูลูเซมบาลู ซูลูบาซิกา ซูลูบาซิกาเคนเนียสการีอยู่แอฟริกา สการี อยู่แอฟริกา ซูลูเซมบาลู ซูลูบาซิกา ซูลูเซมบาลู ซูลูบาซิกา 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 เคนเนียสการี อยู่แอฟริกา เคนเนียสการี อยู่แอฟริกา ซูลูเซมบาลู ซูลูบาซิกา ซูลูเซมบาลู ซูลูบาซิกา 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 เคนเนียสการี อยู่แอฟริกา เคนเนียสการี อยู่แอฟริกา ซูลูเซมบาลู ซูลูบาซิกา ซูลูเซมบาลู ซูลูบาซิกา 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 เคนเนียสการี อยู่แอฟริกา เนียสการี อยู่แอฟริกา ซูลูเซมบาลู ซูลูบาซิกา ซูลูเซมบาลู ซูลูบาซิกา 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 เคนเนียสการีอยู่แอฟริกา เคนเนียสการี อยู่แอฟริกา ซูลูสุดยอดมากครับ พร้อมมาก และในโอกาสต่อจากนี้ไปทางหัวหน้าเผ่าก็จะได้รับไฟจากท่านประธาน เพื่อจะได้ลงไปส่งไฟให้กับ ลูกเผ่าในทิศต่างๆค่อยๆเดินลูกระวังหัวสะดุดหัวมือหัวลาด มาถึงครูเนี่ย พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วซูลูแซมบาลู ซูลูบาซิกา ซูลูแซมบาลู ซูลูบาซิกา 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 เคนเนียสการี อยู่แอฟ ฟริกา เคนเนียสกาเร อยู่แอฟริกา ซูแซมบารู ซูรูบาซิกา ซูรูแซมบารู ซูรูบาซิกา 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 เคนเนียสกาเร อยู่แอฟริกา เคนเนียสกาเร อยู่แอฟริกา และหัวหน้าเผ่า ได้เดินทางมาถึงในทิศเหนือ ทิศเหนือเหนือสิ่งอื่นใด รำลึกถึงสามสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์แล้วหัวหน้าเผ่าก็ทำการจุดไฟให้กับลูกเผ่า พร้อมกับเข้าไปสื่อสาร และปบไหล่กับลูกเผ่าแล้วพูดคำว่า ซาบเดอัตเตเลบเดเฮ แปลว่า ฉันรักเธอ โซโลแซมบาลู โซลูบาซิกา โซโลแซมบาลู โซลูบาซิกา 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 เคนเนียสการเร อยู่แอฟริกา เคนเนียสการเร อยู่แอฟริกา ทิศใต้ ใต้ต่ำลงไป ให้เราร้อมรำลึกถึงความสรรเสริญถึงวีรบุรุษ ที่ได้แลกเนื้อชีวิตเพื่อกับพวกเราแล้วหัวหน้าเผ่าก็ทำการจุดไฟให้กับลูกเผ่า แล้วเข้าไปสื่อสารโอ้ยจุดติดมานะลูกอะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆระวังทิศทางของไฟด้วยนะครับซูลูระวังมันย้อยใส่แล้วเข้าไปสื่อสารกับลูกเผ่าทางทิศใต้ด้วยคำว่า มิสบุโอตมะ แปลว่าโสดนะมีแฟนหรือยัง ซูลูแซมบาลู ซูลูบาซิกา ซูลูแซมบาลู ซูลูบาซิกา ซูลูบาซิกา ซูลูบาซิกาเดี๋ยวทางโน้นลูกทิศเยสการีอยู่แอฟริกา เชนเนียสการี อยู่แอฟริกา ทิศตะวันออกบ่งบอกถึงความปกป้องถึงความน่าอยู่ถึงความอบอุ่นแห่งแสงที่โชติช่วงชัชวาลแล้วหัวหน้าเผ่าก็ทำการจุดไฟให้กับลูกเผ่าของเขา แล้วเดินเข้าไปสื่อสารว่า เฮตบาโด แปลว่าเหนื่อยแล้วนะเมื่อไหร่จะแล้ว โซโลแซมบารู โซลูบาซิกา โซลูแซมบารู โซลูบาซิกา ซูลูบาซิกา ซูลูบาซิกา เคเนียซากาเร อยู่แอฟริกา ทิศตะวันตกยกมากล่าวถึงลูกเสือไทยที่ได้ ปฏิบัติหน้าที่และทำตามคำสั่งของทุกๆท่านด้วยความเคารพเสมอมาแล้วหัวหน้าเผ่าก็ได้ทำการจุดไฟให้กับลูกเผ่า ยังไม่ทันติดดีอีกสักหน่อยหนึ่ง ติดไปแล้ว ค่อยๆลูกไม่ต้องฟ้าว เอาหนูไม่เอาขึ้นข้างบนแล้วลูกนั่นแหละครับ นั่นแหละแล้วหัวหน้าเผ่าก็เข้าไปเจรจากับลูกภาษาเผ่าด้วยคำว่าฮาริเกลอาร์เบเซแปลว่าฉันรักเธอ โอ้ ลูกเสือในนารีจงมาลื่นเริง เรามาบันเทิงเล่นรอบกองไฟ มาเชิญมามาสิมา เรามาบันเทิงเล่นรอบกองไฟ โอ้ ลูกเสือในนารีจงมาลื่นเริง เรามาบันเทิงเล่น เรามาบันเทิงเล่นรอบกองไฟมาเชิญมามาสิมา เรามาบันเทิงเล่นรอบกองไฟเรามาบันเทิงเล่นรอบกองไฟ อย่าฟ้าวจุดลูกอย่าฟ้าวจุดหนูเดินเข้ามาใกล้ๆครับ จุ้มขึ้นไปครับจุ้มขึ้นไป แล้วเดินเข้าไปใกล้ๆกันเอาจุ้มไว้บนฟ้าก่อนลูกเดินเข้าไปครับเดินเข้าไปหากองไฟนู่นครับเดินเข้าไปลูกยางยางจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจุ้มไว้จุ้มไว้ แล้วหัวหน้าเผ่า